นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ครับ และนี่คือผู้หญิงคนเดียวที่มีวิชาที่พิสดารที่สุดในโลกนี้ ผู้หญิงคนนี้ชื่อ idadayak หรือว่าหมอเทวดา ที่อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย จะมีใครครับ ที่ทำเหมือนหมอ idadayak ได้ โดยใช้แขนที่มีอยู่ พลังงานที่มีอยู่ วิชาที่มีอยู่ในร่างของเขา ดัดแขน ดัดขา เด็กผู้ชายคนนี้ ที่เดินไม่ได้มาตั้งแต่เกิด แขนคดแขนงอ ขางอมาตั้งแต่เกิด และสามารถดัดได้โดยพริบตา สิ่งที่อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็คือ สามารถใช้งานได้ปกติ และเด็กคนนี้ก็ไม่ร้องไห้ด้วย นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ และนี่คือหมอเทวดา idadayak นี่คือความอัศจรรย์ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจให้ผมหน่อย เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ